กราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะท่านอาจารย์ค่ะ
สาธุครับเชิญครับท่านนฤมล วุฒิการผู้เดินมรรคในระดับไหนครับ
ในระดับวิชาพระอนาคามีผล ในระดับวิชาอุปหัจจปรินิพพายีเจ้าค่ะ ในระดับวิชา
สาธุ
ยถาภูตญาณทัศนะเจ้าค่ะ
สาธุ เชิญได้เลยครับการไปในจิตของท่านหลังจากไปตั้งทัพแล้ว เกิดสภาวะอย่างไรจะเดินไปสู่ความดับ เชิญครับ
รอบ เมื่อเช้านี้เจ้าค่ะ นั่งได้ประมาณ1 ชั่วโมง 25 นาทีเจ้าค่ะ หลังจากที่ข้าพเจ้า มานิวรณ์ห้าสงบลงแล้วข้าพเจ้าก็ มีอาการ เหมือน มีมดนะคะ มากัดตามคอตาม ใต้รักแร้ตามไหล่ตามหลังเจ้าค่ะ แล้วก็บิดแล้วก็จี๊ดจี๊ดอย่างเงี้ยเจ้าค่ะแต่ไม่มีมดนะเจ้าค่ะ
หมายความว่าท่านลืมตาดูหรือเอามือสัมผัส
ออกมาไม่มีอะไรเลยเจ้าค่ะได้นั่งจนถึงชั่วโมง25
อ๋อ
นาทีเจ้าค่ะ
อันนั้นเป็นปกติเนาะเป็นปกติที่เวลามารเขาเข้าสิงกายผมเขาก็จะเนรมิต
เจ้าค่ะ
ทุกเรื่องราวที่สามารถเนรมิตได้ นะครับเข้ามาในกายหยาบของท่านเพื่อให้สภาวะจิตรับรู้รับทราบแล้วก็ ดำเนินการ ที่จะชำระกำหนักให้ถูกต้อง แต่ถ้าไม่ได้ดำเนินการ สิ่งเหล่านี้ก็ยังอยู่ถ้าไม่ได้ทำตามแบบฉบับของพระองค์ นะครับอันนี้ก็เป็นขั้นตอนนะเป็นขั้นตอนในการชำระกำหนัก ซึ่ง พระสาวกก็ต้องผ่านไปให้ได้ข้ามผ่านไปข้ามโอคะให้ได้ เมื่อข้ามโอคะได้ก็จะไปเจอ ระดับธรรมสูงขึ้นอีก ครับตอนนี้ก็มาว่าถึงระดับธรรมของท่านก่อนเชิญต่อได้ครับ
เจ้าค่ะเราก็จะมีอาการปวด เป็นจุดๆเจ้าค่ะเช่นอย่างรอบเมื่อเช้านี้ก็ มีปวดที่ขาโคนขาเจ้าค่ะ แล้วไปก้นกบเนี้ยเจ้าค่ะแล้วก็ ปวด ตั้งแต่ข้าพเจ้าก็กำหนดมนสิการ ปฏิจจสมุปบาทสายเกิดสายดับแล้วก็แผ่เมตตาเจโตวิมุตติดุจ เจ้าค่ะแล้วก็จนหลายๆรอบเจ้าค่ะ เขาก็เริ่มอ่อนกำลังลงแล้วก็เบาลงไปเจ้าค่ะ
สาธุ
แต่ว่ารอบสุดท้ายนี้ เขาจะเกิดอทุกขมสุขเวทนาเจ้าค่ะ คือเดี๋ยวก็เบา เดี๋ยวก็แรงขึ้นมาแบบแรงกล้าเจ้าค่ะ
สาธุ
แต่รอบเมื่อคืนนี้เมื่อวานจะเป็นรอบทุกขเวทนาแรงกล้ามากเจ้าค่ะ แต่ก็นั่งไปชั่วโมง20เหมือนกันเจ้าค่ะ คือเขาจะออกเอง ทำงานของพระองค์สำเร็จเจ้าค่ะ ก็ออกเสร็จหมดแล้วก็ออกเนี่ยเจ้าค่ะ แต่ก็จะตรงกันเวลาก็จะประมาณชั่วโมง20อะไรเงี้ยเจ้าค่ะ
ครับสาธุ
น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ
ก็จะต้องชำระกรรมไปก็คือชำระกรรมไปสิ่งที่ได้กระทำไว้หลายภพหลายชาติเนาะ ที่ทำไว้ก็ต้องได้รับ ทำให้เขาเจ็บปวดทำให้เขาเกิดเวทนา ทางภายนอกและภายใน ทางวาจา กายสังขารที่แบบที่เพราะฉะนั้นก็ทุกอย่างก็ต้องย้อนกลับมาหาผู้เดินมรรค ที่มีกายหยาบนี้ซึ่งเป็นกรรมเก่า และกายหยาบนี้ก็จะต้องถูกชำระนะครับชำระ ถามว่าถูกชำระแล้วกายหยาบยังต้องได้ทุกข์ทรมานอยู่ไหมก็ยังต้องได้อยู่แต่จากหนักเป็นเบาแล้วก็ใช้ชีวิตในที่จะทำก็ยังต้องได้รับ เพียงแต่ว่าเมื่อได้รับกรรมแล้วเนี่ยไม่สนใจนะไม่แยแส นะครับเพราะว่าเป็นการชำระอย่างถูกต้องตามอริยมรรควินัยของพระองค์ นะครับดังนั้นกรรมหยาบเนี่ยจะต้องมีเจียนตาย ทุกพระองค์ ต่อให้ท่านบรรลุถึงองค์ปริญญาสูตรก็ยังมีอยู่ นะครับแต่จากหนักเป็นเบาแล้วก็เบาบางลง นะครับก็จะมีการกระทบกระทั่งกันก็ต้องมีอยู่แล้ว นะปฏิฆสัญญานานัตสัญญาแม้ว่าเขาจะดับไปณขณะจิตนั้นแต่เมื่อท่านยังใช้ชีวิตที่มีอายตนะ เพราะชีวิตเป็นปัจจัยอายตนะมีอยู่ใช่ไหมเมื่อมีอยู่ก็ต้องได้รับกรรมเหมือนเดิม นะครับก็ทุกอย่างต้องได้รับการชำระ นะครับ ไม่มีอะไรที่สัญญาได้บันทึกไว้หมดแล้วจะไม่ย้อนกลับมาหาผู้ที่ บรรลุธรรมในปัจจุบันเป็นธรรมชาติ เป็นวาระ นะครับเป็นวาระแห่งจิตที่ต้องชดใช้ด้วยกายหยาบ นะครับเพราะนั้นกายหยาบจึงเป็นสิ่งที่บ่งบอกทุกสิ่งทุกอย่างว่าท่านไปเจอธรรมพระองค์จริงหรือไม่ ตรงตามพระสูตรจริงหรือไม่ ใจเบาจิตจริงหรือเปล่าสงบระงับปณิเป็นธรรมชาติไม่กระเสือกกระสนไม่ทุรนทุรายเต็มร้อยการเดินจริงหรือเปล่า อันเนี้ยกายหยาบจะมีผู้ที่แสดงให้ท่านรู้เอง นะครับเพราะฉะนั้นความสิ้นสงสัยจึงเกิดขึ้นตรงนี้การคลายกำหนัดคลายราคะ ใช่ไหมเพื่อ เข้าสู่วิเวกวิราคะธรรม โดยสมบูรณ์ก็จะเกิดขึ้นณขณะจิต ที่เขาได้เสพภพของพระองค์นะไม่ใช่ไปเสพภพของมาร นะครับเพราะมารก็จะควบคู่กันไปกับธรรมขององค์ธรรมของพระอริยะ ซึ่งอยู่ด้วยกันอยู่แล้ว และมีมาตั้งแต่ท่านยังไม่ได้มาเดินมรรค เพราะฉะนั้นเมื่อท่านเดินมรรคจบเป็นลำดับลำดับแล้วแต่ละสมาธิแต่ละฌาน ก็ยังอยู่ มาก็ยังอยู่เพราะอะไรเพราะกายนี้เป็นกรรมเก่าและกายนี้ยังไม่ได้ ทำกาละ เขายังอยู่ เขายังอยู่เพียงแต่กรรมใหญ่ๆได้ถูกชำระสิ้นหมด นะครับก็จะเหลือกรรมน้อยๆกรรมเบาบางก็จะต้องเรียกว่าเจ็บกันเป็นกระเซ็นกระสายกันไป นะครับแต่ถ้าไม่ชำระประมาท น้อยๆรวมกันจะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น และก็สามารถชักจูง ผู้เดินมรรคออกจากสภาวะได้เช่นกันนะครับอย่าประมาทพอเข้าใจไหมอย่างนี้
พอเข้าใจเจ้าค่ะท่านอาจารย์ค่ะน้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ
สาธุก็ไม่เป็นไรนะท่านก็ชำระต่อไปจนกว่าเขาจะเริ่มจากเบาไปหาหนักแล้วก็จากหนักลงมาลงมาจนกระทั่งเบาแล้วก็หมดไป หมดไปถึงจะจบเพราะนั้นก็ไม่ต้อง ไปสนใจหรือว่าเขาจะหมดเมื่อไหร่เมื่อไหร่จะหมดมันเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องเรา ผู้เดินมรรคมีหน้าที่เดินมรรค และไปให้ถึงข้ามโอกาไปฝั่งนู้น นั่นคือหน้าที่ส่วนจะหมดเมื่อไหร่มันอยู่ที่กรรมที่ท่านได้กระทำไว้ในอดีตจะไปร้องหาจะไปข้ามควรเมื่อไหร่จะหมดสักทีเมื่อไหร่จะหมดสักทีอันนั้นโดนหนักกว่าเก่า นะถ้าไปสังเกตปุ๊บมีตัวตนบรรลุธรรมไม่ได้ เข้าใจอย่างเพราะอะไรเพราะการปล่อยวาง การ เข้ามาสู่อัตตาที่หนึ่งอัตตาที่สองอัตตาที่สามจะเริ่มขึ้นอีก นะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆเป็นค่อยๆไป เข้าใจอย่างนี้
เข้าใจเจ้าค่ะท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
มีคำถามไหม
ไม่มีเจ้าค่ะ
ไม่มีก็เดินมาต่อไปนะ
เจ้าค่ะ
ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างแล้ว
ในทาง จิต
ในทาง
ทางจิตก็จะโล่ง
ในกายสังขารวจีสังขารจิตสังขารเนี่ยเป็นไงบ้างตอนนี้ หลังจากไม่ได้สนทนากันหลายวันช่วงสงกรานต์เนาะ
เจ้าค่ะโล่งขึ้นเจ้าค่ะ มีกำลังใจขึ้นเจ้าค่ะ
ลองเกิด สาธุนะเพราะฉะนั้นทุกท่านจะต้อง ได้รับกรรมเมื่อเขาได้รับกรรมก็จะต้องมีการกระแทก บีบคั้น นวดเฟ้น นะครูบาอาจารย์ก็ป้อนข้าวสุกขนมอ่อน นี่ก็คือทำให้ทำทีละนิดให้ทำทีละนิด ไม่ดีก็ตบซ้ายบ้างตบขวามันก็คือการนวดการเฟ้น การเข้าไปแทงการเข้าไปขนาบเพื่อให้ท่านมีสภาวะเข้มแข็ง และก็รู้ ในสภาวะที่ควรกำหนดรู้ ใช่ไหมรอบรู้ในสิ่งที่ควรรอบรู้ไม่ใช่สเปะสปะไปเรื่อยเปื่อย แล้วก็ไม่หนักแน่น ปล่อยเวลาให้เปล่าประโยชน์ ใช่ไหม โปรยประโยชน์ทิ้งเสียเปล่าไม่ได้ครูบาอาจารย์ไม่ให้โปรยประโยชน์ทิ้งเสียเปล่าถ้าโปรยประโยชน์ทิ้งเสียเปล่าก็เสียแรง ใช่ไหมเสียแรง ทั้งที่มีศักยภาพ พอเข้าใจไหมนี้
พอเข้าใจเจ้าค่ะท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
เชิญมีอะไรต่อว่า
ก็ในธรรมขั้นระดับนี้นะวิชาตรงนี้เจ้าค่ะทรมานมากเจ้าค่ะ แต่ละวันก็อาการไม่เหมือนกันสักวันเลยเจ้าค่ะ
ท่านก็ต้อง ทำความเข้าใจว่ายอมรับตามเป็นจริงเพราะอะไรเพราะท่านทำเองทั้งหมด
เจ้าค่ะ
ที่ผ่านมานะท่านทำเองทั้งหมดเขามีสิทธิ์ที่จะให้ท่านรู้และไม่รู้ นั่นคือ ผู้ที่เป็น สภาวะของเจ้าชีวิตของท่าน ใช่ไหม นั่นคือเจ้าชีวิตของท่านเลยนะที่ท่านทำเอาไว้ เขาต้องเอาคืนแต่ถ้าท่านไม่ได้ปฏิบัติท่านไม่ได้มาเดินมรรค ท่านอาจจะง่อยเปี้ยเสียขาได้รับการทรมานอย่างแสนสาหัสต้องไปเกิดในฐานะที่ยากจนก็ได้ นี่เหมือนนี้ก็ได้เขาทำเขาไว้และทุกท่านเหมือนกันเราก็เช่นกันเราก็ทำไว้เราก็ยังปวดอยู่ยังทรมานอยู่นะ ทุกท่านอาจารย์ก็ยังได้รับอยู่นะไม่ใช่ไม่ได้รับนะเพียงแต่ว่าเบาบางและยอมรับเขาและอยู่กับเขาบางท่านอาจจะโดนเรื่องงานเรื่องงานงานปัญหาเยอะแยะบางท่านอาจจะโดนเรื่องร่างกายบางท่านอาจจะโดนเรื่องการกระแทกหรือคำพูดไปถึงครูบาอาจารย์ที่บรรลุไปเพราะการอยู่ในสังคม
เจ้าค่ะ
ของปุถุชนกับพระอริยะจะต้องอยู่ด้วยกัน ยันตาย เพราะต้องโดนท่านทำกรรมอะไรไว้ต้องโดนหมด ใช่ไหม วันนี้เดือนนี้อาจจะโดนแค่วาจากระทบกระแทกพอผ่านไปอีกสัปดาห์อาจจะโดนเรื่องร่างกายผ่านไปอีกสัปดาห์อาจจะโดนเรื่องจิตใจ พอผ่านไปอีกเดือนโดนครบเลย เขาจะหมุนเวียนอยู่นี้ เพราะฉะนั้นจึงมีรอบของบุญรอบของบาปรอบที่บุญท่านเยอะท่านทำมาเยอะช่วงนั้นก็แหม อย่างกับปราบม้าไปเยอะได้หมดเลยเนาะม้าอาชาในสู้ไม่ได้ นะครับ ลูกศรที่จะเคยมาปักอกปักไม่ได้เสียแล้วจับลูกศรได้ลูกศรยิงมาปุ๊บจับไปเลย เพราะรอบของบุญเขาสูง เพราะนั้นเขาจึงเป็นรอบๆของเขา ที่ทุกท่านได้กระทำมานะครับต้องชดใช้ ทั้งหมดต้องชดใช้ด้วย สภาวะรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ขันธ์ห้าจึงยิ่งใหญ่มากเพราะฉะนั้นทุกท่านจึงบรรลุที่ขันธ์ห้าไม่ได้ไปบรรลุขันธ์สี่ กรรมทั้งหมดนับเนื่อง จากมนุษย์ ใช่ไหมท่านไปเป็นเทวดาเทวดาก็ต้องเทียบจากมนุษย์ ท่านลงไปเป็นเปรตนรกเดรัจฉานก็ต้องมาเทียบจากมนุษย์หมด เพราะเอาจากขันธ์ห้าเป็นหลัก การเทียบเวลา ไหมการเทียบเวลาของนรกการเทียบเวลาของสวรรค์การเทียบเวลาของเปรตการเทียบเวลาของเดรัจฉาน ต้องเทียบกับมนุษย์หมด เพราะกรรมมันเกิดจากมนุษย์ ไม่ได้ไปเกิดจากพรหมไม่ได้เกิดจากเทวดาไม่ได้เกิดจากเปรต แม้หรือเดรัจฉาน สัตว์นรกไม่ใช่ตรงมนุษย์นี่หมดเป็นผู้กระทำสัญญาอยู่ตรงนี้ เพราะนั้นเขาเก็บสัญญาตรงนี้แหละแล้วไปเกิด ท่านกรรมดีเยอะท่านก็ไปเป็นเทวดา ใช่ไหมแต่กรรมดีท่านก็หมดแล้วกรรมชั่วก็ หมดแล้วแต่ยังมีอยู่ ในความเป็นมนุษย์ นั่นก็คือความเป็นพระอริยบุคคลที่บรรลุเป็นลำดับลำดับ เพราะนั้นเขามีทั้งขาวและดำมีทั้งสุขและทุกข์ซึ่งเป็นวิบาก มีสุขเป็นวิบากรู้จักยัง
เจ้าค่ะน้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ
เอาวิบากก็ต้องเสพ ไม่ใช่ว่าครูบาอาจารย์นั่งตีขิมเย็นสบายในห้องแอร์ไม่ใช่ทุกท่านต้องดิ้นรนต้องขวนขวายเพราะอะไรเพราะเราเป็น อุบาสกอุบาสิกา ต้องหาเช้ากินค่ำ ต้องทำงาน ต้องได้รับแรงกดดัน ต้องได้รับการกระแทก ใช่ไหมการเชือดเฉือน ด้วยออกปากทิ่มแทงกัน ใช่ไหมมีการผัสสะกันตลอด ต้องได้รับหมดนะครับ อย่าคิดว่าแหมมันรู้แล้วมันเป็นอะไรแล้วสบายแล้วเข้าใจผิด เป็นทุกอย่างไปหมดหนีไม่พ้นเป็นแต่รู้ แล้วก็ไม่ ทำไม่เป็นไปตามอำนาจแห่งกรรมนั้นก็ เจริญเมตตาไป แล้วก็ อโหสิกรรมให้กับ ผู้ป่วย นะครับก็จะเบาบางลงเบาบางแต่ถามว่าเขาต้องเกิดไหมเกิด เขาจะหนีไปไหนเขาไม่หนี เขาต้องเอาคืนแต่ท่านมีการเจริญเมตตาทำให้จากหนักเป็นเบาหนักเป็นเบาเบาแล้วก็เบาลงไปอีก เพราะนั้นต้องยอมรับจะมาขวนขวายปูมควายบรรลุธรรมไม่ได้ ไม่ได้เด็ดขาด แสดงว่าอะไรวาระจิตยังห่วยแตก นะครับวาระจิตห่วยแตกพระองค์ไม่ได้ฝึกให้วาระจิตห่วยแตกพระองค์ฝึก สอน เพื่อให้ หลุดพ้น ภายในภพนี้ชาตินี้ ไม่ได้ให้บน ไม่ได้คำควร ให้ยอมรับ ให้ยอมรับตามความเป็นจริงที่เกิดขึ้น เป็นก็เป็นตายก็ตายเจ็บก็เจ็บก็ทำเข้ามา บ่นอะไรถูกไหมครับ แต่ทุกท่านก็มีสิทธิ์ที่จะบ่นเป็นเรื่องปกติแต่ไม่ได้ชำระจิตแล้วได้ฟังครูบาอาจารย์แล้วตอนนี้แหละมีกำลังใจสู้แล้วอ่ะตายเป็นตายฉันยอมทุกสิ่งอย่างมาเลยฉันไม่สนใจกันแล้ว
เจ้าค่ะ ค่ะ
อยากทำอะไรทำเลยเพราะกายนี้เป็นกรรมเก่าหนีไม่พ้น ท่านต้องไปโดน ค้อนตีเล็บก็ต้องโดนแต่จากหนักเป็นเบา จะต้องไปถูกงูกัดก็ต้องโดน จะต้องไปถูกแมวข่วนก็ต้องโดน จะต้องไปถูกเขาตบก็ต้องโดนจากหนักเป็นเบา เห็นไหมต้องไม่ใช่ว่าจะไม่โดนนะครับโดนนะครับ จากหนักเป็นเบา นะไอ้ที่เบาแล้วก็ จะเบายิ่งขึ้น จะบอกไม่โดนไม่ได้ ก็สัญญาเขาบันทึกไว้สัญญาต้องเอาคืน แต่สัญญานั้นเป็นใครสัญญาก็คือมาร มารผู้มีบาปมารผู้โดนจิต มารสิงไก่พรหม เห็นไหมล่ะ จะไม่โดนได้ไง ก็กายนี้เป็นกรรมเก่าเขาก็ยังสิงที่จะต้องให้ท่านไปสถานที่นั้นน่ะเวลานั้นน่ะแล้วไปโดนเขาตบ ไปโดนงูกัดบ้างไปโดนแมวข่วนไปโดนหมากัด หรือไปขายของตรงนี้แล้วมีปัญหากับคนนั้น ไม่เดินทางรถไปเงี้ยไปชนกับเขาอย่างเงี้ย ต้องโดนน่ะ เพราะชีวิตท่านต้องถูกเขากำหนดหมด ก็ทำเขามา บุญที่สร้างมาไง ในจักรีนั่นแหละ รู้ยัง
เจ้าค่ะท่านอาจารย์น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ
ดีขึ้นยังล่ะ
ดีขึ้นเจ้าค่ะเป็นกำลังใจต่อสู้เจ้าค่ะ
ทำไมมันท้อแท้ไปจนถึงน้อยกว่า 50% เลยเหรอ
ตอนแรกก็ท้ออยู่แต่ว่าสู้เจ้าค่ะสู้ไปเรื่อยทุกไปเป็นวันเป็นวันเจ้าค่ะ อยู่กับปัจจุบันไปเจ้าค่ะ
นั่นแหละถูกต้องแล้วตรงนั้นต้องยอมรับคงให้ยอมรับ ยอมรับ ไม่ได้ยอมแพ้ ยอมรับตามความเป็นจริงตามอริยสัจที่โดนเนี่ยโดนตามอริยสัจ ตามความเป็นจริงตามอริยสัจสี่อริยมรรคมีองค์8เห็นไหมแต่ถ้าไม่ยอมรับก็ออกจากการเดินมรรคจบไม่มีอะไรละ แต่ไปเป็นปุถุชนเหมือนเดิม รอตายอย่างเดียว ไปเป็นไปตาม ภพชาติ อย่างที่ได้สร้างมาทำมาสะสมมา ใช่ไหมแต่ถ้ายอมรับปุ๊บก็ปฏิบัติต่อเข้าสู่ระบบ นะครับเข้าสู่ระบบ เขาก็ทำอะไรไม่ได้เขาทำได้แค่นี้แหละการแสดงก็มีอยู่แค่นี้เมื่อท่านยอมรับ ท่านสู้เวทนาได้ ไม่กลัวเวทนา จะเจ็บจะปวดยังไง นิ่งเฉยสงบ จบทันที จบทันทีเลยนะ นิ่งสงบ เป็นธรรมชาติไม่กระเจิดกระสนไม่ทุรนทุรายเนี่ยสงบระงับมานี่เป็นธรรมชาติเนี่ย ไม่กระเจิดกระสนไม่ทุรนทุรายเต็มร้อยแห่งการเจริญเป็นผู้ชำนาญในจิตเนี่ยจบแล้ว เนี่ยท่านท่องกันอยู่เนี่ยเราก็บอกกันอยู่เนี่ย ทำได้หรือยังล่ะทำได้บรรลุ เห็นไหมทำได้บรรลุ แต่ถ้าท่านยังไม่ได้ยังกระเสือกกระสนทุรนทุรายยังมีลังเลสงสัย ยังมีกามสัญญา กามฉันทะกามพยาบาท เห็นไหมปะ ง่วงเอาเอานอนเบื่อหน่ายขี้เกียจ ตรงไหนอ่ะ ง่วงนะไม่หลับ ตรงไหนจะไม่โดนเขาสลบ ท่านโผล่มาองค์หนึ่งเขาก็มาหมดแล้วไงนิวรณ์ มาองค์หนึ่งก็ไม่รู้ทำไม่ได้ ง่ายๆเลย concept ง่ายๆเลย ถูกไหม คือมาปุ๊บ วิตกมาทันทีนิวรณ์ห้ามาวิตกมา นิวรณ์ห้าวิตกมา ปิติจะไม่มาได้ไง สุขจะไม่มาได้ไง เพราะฉะนั้นอาการฌานทั้งสี่หลุดหมดแล้ว เห็นไหมครับหลุดหมดแล้วเข้าฌานไม่ได้ทันทีนะณขณะจิตนั้น พอสำรวมอินทรีย์ไว้ที่ปลายจมูกดับภาษาตึ๊ดๆกลับมาใหม่ ไป คิดใหม่ทำใหม่เห็นไหม เชื่อวิญญาณโดนอีก เห็นไหมพอสำรวมกลับมากันปุ๊บ อยู่ในสภาวะเป็นปกติ ดับภาษาไม่สนใจอะไรแล้วในความคิดก็คือวิตกเขาจะส่งออกดำริจากกามเรื่องของเขาดับให้หมด เพราะนั้นกามก็ต้องทำหน้าที่ไงดำริจากกามก็ดำริออกจากกามเห็นไหมปะกามคือการผัสสะกามทั้งหมดกามคุณห้ากามฉันทะกามพยาบาทเปลี่ยน อยู่ในกามหมดกามตัณหา เพื่อนสองเขาอยู่ด้วยกันไง ก็เนี่ยดำริจากกาม เพราะนั้นต้องดับไง นิวรณ์ห้าดับได้แล้วแต่เพอดำริจากกามดับไม่ได้ก็ไปไม่เป็นนะจบ พอดับได้ปุ๊บไปเจอปิติโอ้โหปวดทรมานไปไม่เป็นอีกจบ แต่ถ้ายอมรับ อ่ะ ปวดก็ปวดเจ็บก็เจ็บไม่สนใจดับไป ก็ไปต่อพอไปเจอสุขชอบพอเจอทุกข์โอ้ยปวดไม่ไหวเลย เสร็จอีก
เจ้าค่ะ
เวทนาหนึ่งเวทนาสองเวทนาเสร็จอีกเห็นไหมด่านเขามีให้ท่านตั้งสี่ด่าน
เจ้าค่ะ
ด่านพระอริยะนะ ถ้าไม่ได้ปฏิบัติก็นรก ด่านของนรกหมด แต่ถ้าปฏิบัติปุ๊บเป็นด่านที่จะต้องข้าม ไปให้พ้น ข้ามโอคะเนี่ย นี่คือด่านของพระอริยะ เข้าใจหรือยัง
เข้าใจแล้วเจ้าค่ะน้อมกราบสาธุเจ้าค่ะท่านอาจารย์ค่ะ
เอาไปสู้ต่อไอ้ลูกคนนี้ไปสู้ต่อได้แล้ว
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ น้อมกราบสาธุ
กำลังใจเต็มร้อยยัง
สู้ต่อเจ้าค่ะตายเป็นตายเลยเจ้าค่ะท่านอาจารย์
สู้ต่อตายเป็นตายแล้วนะ
เจ้าค่ะ
ปล่อยก็ตั้งหลายวันแล้ว เรากลับมาแล้วก็ไม่โทรหรอกดูดิมันจะแน่แต่แค่ไหน
น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ
ปล่อยเวลาทิ้งซะหน่อย เอาสู้ต่อได้แล้วไป
เจ้าค่ะน้อมกราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะ
เชิญเชิญสาธุ
น้อมกราบแทบเท้าท่านอาจารย์ที่เมตตาเจ้าค่ะ น้อมกราบสาธุสาธุเจ้าค่ะ
สาธุครับ ดีครับ
น้อมกราบสวัสดีเจ้าค่ะ